พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก และทรงผนวดตามพระราชประเพณี ตลอดจนทรงให้การอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาในทุกๆด้าน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน พร้อมเครื่องบริวารให้หน่วยราชการ เชิญไปทอดถวายณพระอารามหลวง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้รับพระราชทานผ้าพระกฐิน เพื่อทอดถวายตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 เป็นต้นมา ศาสตราจารย์ดร.วิรุณตั้งเจริญ ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เมื่อเดือนมิถุนายน 2546 มีนโยบายเรื่องการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานตลอดวาระ 4 ปี ในการดำรงตำแหน่งคือ 1. เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานถวายณพระอารามหลวงทั้ง 4 ภาคของประเทศไทย 2. สนับสนุนให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเข้าร่วมพิธีทำบุญ 19 ตุลาคม 2546 เดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือ เชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ถวายณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน บุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และประชาชนจากพื้นที่เข้าร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก มีพิธีสมโภชองค์พระกฐิน และพิธีปล่อยโคมลอย 54 ลูก ซึ่งเป็นสิริมงคลตามพิธีล้านนา นอกจากนี้ สำนักหอสมุดกลาง ได้ทอดผ้าป่าหนังสือจำนวน 11 โรงเรียน พร้อมอบรมครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ 6 พฤศจิกายน 2547 อยู่ในภาคกลาง เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวาย ณ วัดชัยโยวรวิหาร อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง สำนักหอสมุดกลางได้ทอดผ้าป่าหนังสือจำนวน 23 โรงเรียน หน่วยบูรณาการการแพทย์เคลื่อนที่ เปิดบริการรักษาแก่พระภิกษุ สามเณรและประชาชน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้สร้างประติมากรรมจำลอง หน้าตัก 9 นิ้วจำนวน 2 พิมพ์ คือ 1. พระมหาพุทธพิมพ์ จำลองจากพระประธานในพระอุโบสถ 2. รูปจำลองสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ประติมากรรมจำลองทั้งสองพิมพ์นี้ มีพุทธลักษณะอันงดงาม และสร้างจำลองเพื่อสร้างเป็นพุทธานุสรณ์ โดยอาจารย์บำรุงศักดิ์กองสุข ประติมากร 29 ตุลาคม 2548 เดินทางสู่ลุ่มแม่น้ำโขง ดินแดนภาคอีสาน เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวาย ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สำนักหอสมุดกลางได้ทอดผ้าป่าหนังสือ หน่วยบูรณาการแพทย์เคลื่อนที่ เปิดบริการรักษาแก่พระภิกษุ สามเณรและประชาชน ในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้มอบให้อาจารย์ไพโรจน์ดาวประดับวงศ์จิตรกร ศึกษาและจัดทำผ้าพระบทถวายเป็นพุทธบูชา และมีพิธีสมโภช โดยเชิญผู้ร่วมบุญปฏิบัติธรรม และฟังเทศน์จากพระราชธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร 14 ตุลาคม 2549 เดินทางสู่ดินแดนทวารวดีศรีวิชัยภาคใต้ เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวาย ณ วัดพระบรมธาตุชัยยา ราชวรวิหาร อำเภอชัยยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักหอสมุดกลาง ได้ปรับปรุงห้องสมุดวัด ถวายเป็นอนุสรณ์100 ปีชาตกาล ท่านพุทธทาสภิกขุ เจ้าอาวาสเมื่อปี 2492 ถึง 2536
9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โดยศาสตราจารย์ดร.วิรุณตั้งเจริญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอีกวาระหนึ่ง ได้เชิญพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายณวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ในครั้งนี้สำนักหอสมุดกลางได้จัดทำฐานข้อมูล และมอบทรัพยากรหนังสือให้กับห้องสมุดของวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ซึ่งในวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนี้ เป็นวัดที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยอยุธยา จวบจนกระทั่งสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นวัดที่มีเจ้าอาวาสในสมัยหนึ่ง ที่เรารู้จักกันในนามว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งนามของท่านสมเด็จโตหรือหลวงพ่อโตนี้ เป็นพระเถระผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก และทรงคุณทางวิปัสสนาธุระ มีพุทธพินิหารมาก พระเครื่องสมเด็จของท่านร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์นัก 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2551 เดินทางสู่ภาคเหนืออีกวาระหนึ่ง ได้เชิญพระกฐินพระราชทาน ทอดถวายณวัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ในครั้งนี้ สำนักหอสมุดกลางได้ดำเนินการทอดผ้าป่าหนังสือ และร่วมปรับปรุงห้องสมุด ให้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรม จำนวน 3 โรงเรียน และหน่วยบูรณาการทางการแพทย์เคลื่อนที่ ได้เปิดให้บริการรักษาแก่พระภิกษุ สามเณรและประชาชนโดยทั่วไป วัดพระธาตุแช่แห้ง มีประวัติที่สำคัญมายาวนาน โบราณสถาน และโบราณวัตถุคู่บ้านคู่เมืองมากมายนัก วันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 เดินทางสู่ภาคตะวันออก ไปยังจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ตั้งวิทยาลัยโพธิวิชาลัย ณ ตำบลหนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร เปิดการเรียนการสอนในโครงการบัณฑิตคืนถิ่น ให้แก่นักเรียนในจังหวัดสระแก้วและจังหวัดใกล้เคียง ด้วยความสำคัญดังกล่าว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงได้เชิญพระกฐินพระราชทาน มาทอดถวายณวัดสระแก้วพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของจังหวัดสระแก้ว นอกจากจะเป็นศูนย์กลางการบริหารกิจการคณะสงฆ์ของจังหวัดแล้ว ยังมีสิ่งสำคัญที่เป็นหลักคือ พระอุโบสถเก่า เป็นอุโบสถไม้สร้างเมื่อพุทธศักราช 2476 ปัจจุบันยังคงงดงามอยู่ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังใหม่ และในครั้งนี้ สำนักหอสมุดกลางได้จัดหาหนังสือที่มีคุณค่า รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับครูและนักเรียนจำนวน 5 โรงเรียน ในคราวเดียวกันนี้ หน่วยบริการทางการแพทย์เคลื่อนที่แบบบูรณาการ ได้เปิดให้บริการแก่พระภิกษุสงฆ์และผู้ร่วมบุญทั่วไป